รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่องวัน Rabbit Studio ฮิตาชิ เครื่องปรับอากาศฮิตาชิ ซีนคาเมราแอร์สลีปเย็นตรงจุด หลับสบายยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ กีวีรายงานตัวในซุปตา Society ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเราพูดถึงซุปตาที่ชอบขี่ม้า คุณผู้ชมนึกถึงใครกันคะ พี่ยงอาร์มแชร์เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นพี่สงกรานต์ก็ยังไม่ใช่อีกค่ะ เพราะว่าซุปตาของเราในวันนี้คือพี่จักรบุ๋มเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ เขาชอบขี่ม้ามากเลย แต่ว่าขี่แบบไม่ธรรมดาด้วยนะคะวิอยากรู้มากค่ะว่าไม่ธรรมดาของเขาเนี่ยเป็นยังไง งั้นพี่จักรบุ๋มพาไปดูหน่อยค่ะ
กิจกรรมยามว่างนะครับ ว่างก็สัก2-3 วันก็จะไปเพชรบุรีละไปหนองยาป้อง พอดีมีพี่ชายก็ทำรีสอร์ทแล้วก็มีคอกม้าอยู่ที่นั่นนะครับผมการขี่ม้าให้สมาธิครับผมการขี่ม้าให้ประโยชน์ก็คือการให้สมาธิ เพราะว่าผมเพิ่งทราบว่าม้าเนี่ยเขาเรียนรู้เราจากการสัมผัส นะครับ แค่เราสัมผัสเขาแค่เราไปนั่งคร่อมเขาเขารู้เลยครับว่าเราเนี่ยขี่เขาเป็นหรือเปล่า แล้วสามารถ กุมบังเหียนแล้วก็สามารถควบคุมเขาได้หรือเปล่านะฮะถ้าสนใจก็ไปลองขี่กับเราได้นะครับผม
และตอนนี้นะคะวีก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ กับการที่จะได้ขี่ม้านะคะ ช่วงหน้าวีจะพาคุณผู้ชมไปขี่ม้าพร้อม ๆ กับวีเลยค่ะ
ตรวจจับภาพ ตรวจจับอุณหภูมิ อีกขั้นนวัตกรรมความเย็นกล้องคู่อัจฉริยะฮิตาชิซีนคาเมราด้วยเทคโนโลยีตรวจจับกิจกรรมตำแหน่งและอุณหภูมิของคน เพื่อกระจายลมเย็นตรงจุดและเหมาะสม เงียบ ปรับความเย็นอัตโนมัติ หลับสบายด้วย Air Sleep Sensor เครื่องปรับอากาศฮิตาชิซีนคาเมราเย็นตรงจุดหลับสบายยิ่งขึ้น
Hitachi.
และตอนนี้นะคะวีก็อยู่ที่สโมสร Golden Horse Riding Club ค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณครูสุวัสด์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูคะขอถามถึงเรื่องการแข่งขันนิดนึงค่ะว่าการแข่งขันขี่ม้าเนี่ยมีกี่ประเภทอะไรบ้างคะ
การแข่งขันกีฬาขี่ม้าในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เรามีกันอยู่ 5 ประเภทนะครับ
ค่ะ
ประเภทที่ 1 ก็คือ Dressage หรือที่เรารู้จักกันในนามศิลปะบังคับม้านะครับ อันนี้มันจะเป็นหัวใจพื้นฐานตั้งแต่เบื้องต้นก่อนที่เราจะไปหัดเรียนรู้การขี่ม้าเรื่องอื่นๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประเภทที่ 2 ก็คือ show jumping นะครับหรือที่รู้จักกันในนามกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางนะครับประเภทที่
อืม
3 เรียกว่า eventing นะครับ
ค่ะ
เป็นการรวมระหว่าง Dressage กับ show jumping เข้ามาไว้ด้วยกันนะครับประเภทที่4นะครับก็คือ
อื ม
endurance เน้นในเรื่องของระยะทางนะครับ แล้วก็ประเภทสุดท้ายตอนนี้ก็คือ Reining นะครับ มันจะเป็นขี่ในสไตล์คล้ายๆ ออกแนวคาวบอย
ค่ะ แล้วที่สโมสรเนี่ยค่ะ มีสอนแบบครบทุกประเภทเลยไหมคะ
ที่นี่เราเน้นพื้นฐาน เพราะว่าหลักๆ คือเราเน้นสอนให้กับเด็กเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ แต่ก็มีผู้ใหญ่เข้ามาเรียนได้นะครับ
อ๋อ
เราเน้นกีฬาขี่ม้าในประเภท dressage นะครับก็คือศิลปะบังคับม้า
ค่ะ
เพราะเราคิดว่าเป็นหัวใจของการขี่ม้าซึ่งเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าอย่างหนูเนี่ยค่ะ ไม่เคยขี่ม้าเลยค่ะครูถ้าสมมติว่าจะมาเริ่มต้นเรียนจะต้อง
ครับ
อะไรยังไงก่อนคะ
เริ่มได้ตลอดเวลาเลยครับ มันเหมือนเราเตรียมตัวไปออกกำลังกาย
อืม
เตรียมตัวไปเล่นกีฬา
ค่ะ
แต่เราก็จะต้องมีกางเกงขี่ม้ามีบูทขี่ม้า
อืม
ถุงมืออะไรลักษณะนี้ถึงจะพร้อมที่จะเริ่มสำหรับเล่นกีฬา
ค่ะ การขี่ม้าค่ะครูมีประโยชน์ยังไงกับคนขี่คะ
เบื้องต้นเลยก็เหมือนการออกกำลังกาย การเล่นกีฬาทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ความต่างโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเป็นการออกกำลังและการเล่นกีฬาที่เหมือนมีเพื่อนอยู่ด้วยตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณครูสุวัสด์มากนะคะที่มาให้ความรู้นะคะในเรื่องของม้านะคะ
ครับครับยินดีครับ
แต่ตอนนี้พาไปขี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ใครเลยจะรู้ว่าเครื่องปรับอากาศไม่ได้ให้เพียงแค่ความเย็นเท่านั้น แต่จริงๆแล้วยังเป็นการฟอกอากาศที่เราหายใจเข้าไปอยู่ในทุกครั้งที่เปิดแอร์ด้วย ฮิตาชิเองออกแบบเครื่องปรับอากาศให้มีระบบหมุนเวียนของลมเย็นที่สะอาดและบริสุทธิ์ที่สุด ด้วยขั้นตอนง่ายๆเพียง 3 ขั้น นั่นก็คือ เมื่อเรากดรีโมทเปิดแอร์ อากาศจากห้องจะหมุนเวียนเข้าไปในเครื่อง โดยผ่านแผ่นกรองสแตนเลส Pre-Filter และนาโนไทเทเนียมวาซาบิฟิลเตอร์ จากนั้นใช้รังสี UV Fresh ช่วยยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อราในอากาศได้มากถึง 99% เมื่ออากาศผ่านตัวทำความเย็น ก็จะปล่อยลมผ่านออกมาทางช่องปล่อยลม และบานสวิงสแตนเลสที่สะอาดกว่าช่องปล่อยลมพลาสติกทั่วไป พร้อมส่งลมเย็นสบาย สะอาด และบริสุทธิ์ที่สุดมาที่เรา เห็นไหมครับ ว่าจริงๆแล้ว เครื่องปรับอากาศก็นับว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สำคัญ มากกว่าการให้ความเย็นเพียงอย่างเดียวนะครับ ขอขอบคุณเครื่องปรับอากาศฮิตาชิ ซีนคาเมราแอร์สลีปเย็นตรงจุด หลับสบายยิ่งขึ้น ขอขอบคุณเครื่องปรับอากาศฮิตาชิซีนคาเมราแอร์สลีปเย็นตรงจุด หลับสบายยิ่งขึ้น